ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าจะบอกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ในประเทศของเราเนี่ย ก็ยังคงเป็นสถานการณ์ที่น่าวิตกกังวลอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะถูกเลิกจ้างไปโดยปริยาย หรือว่าอาจจะตกงานในช่วงนี้นะคะ รวมถึงการทำมาหากินต่างๆดังนั้นนะคะก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงภาคเอกชน ภาคประชาชน แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยที่ได้ออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ในน้ำใจคนไทยของเรา วันนี้ค่ะจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ กับคุณอนุรักษ์บัวคลี่คลาย ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรม เขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดราชบุรี ตอนนี้คุณอนุรักษ์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามถึงเรื่องราวของศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มแห่งนี้ค่ะ ผอ.คะว่ามีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีภารกิจหน้าที่ในการทำอะไรบ้างอะคะ
ในส่วนของศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ เดิมศูนย์แห่งนี้นะครับจะจะตั้งตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับท่านทรงมีดำริให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับ ซึ่งดินที่นี่จะเป็นลักษณะของดินเสื่อมโทรมนะครับ เป็นพวกบ่อลูกรัง นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของหินโพนะครับ ซึ่งเกิดจากฝีมือของ มนุษย์เรานะครับ
อืมค่ะ
ไปทำการตัดไม้ทำลายป่านะครับ แล้วก็ทำลักษณะของไร่เลื่อนลอย
ค่ะ
นะครับ ทำให้ดินเนี่ยเกิดการเสื่อมโทรมไปนะครับ
อืม
แล้วก็มีการขุดเอาหน้าดินไปขายอะครับ กลายเป็นพวกบ่อลูกรังต่างๆนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ทรงมีพระราชดำริว่าให้ดำเนินการฟื้นฟูดินฟื้นฟูที่แห่งนี้นะครับ ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ โดยท่านให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ เอาน้ำเข้ามาใช้ในพื้นที่
อืม
การพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องดินนะครับ คือการปรับลักษณะของดินไม่ว่าจะใช้วิธีการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ โดยวิธีการต่างๆนะครับเอามาใช้ในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็มีการให้ทดลองปลูกเกี่ยวกับเรื่องของพันไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าไม้ยืนต้นนะครับ หรือว่าไม้เศรษฐกิจชนิดต่างๆนะครับ ในพื้นที่นะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็เสด็จมาในพื้นที่ของโครงการเขาชะงุ้มนะครับ ครั้งแรกก็ปี สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วท่านก็ทรงวางดำริเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาพื้นที่นะครับ โดยให้ทำเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ แล้วก็การจัดเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเพื่อปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ป่านะครับชนิดต่างๆให้มีการฟื้นฟูนะครับ
อืม ค่ะ
ให้เกิดความชุ่มชื้นภายในพื้นที่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็ทรงเสด็จในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วท่านก็ทรงปลูกแนวหญ้าแฝกนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ ในพื้นที่นะครับ โดยท่านมีดำริให้ดำเนินการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะช่วยการชะล้างพังทลายของหน้าดินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยความชุ่มชื้นเกี่ยวกับเรื่องของดินนะครับ
อืม
ภายในโครงการนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ท่านก็ทรงปลูกต้นประดู่ป่าเอาไว้นะครับ บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ทรงมีดำริเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้นะครับ ท่านก็บอกว่า ลักษณะของพื้นที่ป่าเดิมนะครับ ของบริเวณของเขาชะงุ้มจะเป็นลักษณะของป่าเต็งรัง
ค่ะ
นะครับ ท่านบอกว่าถ้าเราไม่ไปรังแกป่านะครับ คือปล่อยให้เขาขึ้นเองเนี่ย จากป่าเต็งรังใช้ระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปี จะกลับกลายเป็นป่าเบญจพรรณ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้นประดู่ป่าที่ท่านทรงปลูกไว้เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดของป่าไม้เบญจพรรณในพื้นที่นะครับ ซึ่งไม้เด่นก็จะเป็นไม้ประดู่ป่า และก็ไม้แดง
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งจากการดำเนินการตามแนวพระราชดำริมานะครับ ตั้งแต่เราตั้งศูนย์นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ระยะเวลาประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับจากการสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของพันไม้ในพื้นที่นะครับ
อืม
บริเวณพื้นที่ป่าเขาเขียวนะครับ ซึ่งเราดูแลรักษาไว้นะครับ ก็พบว่าอาจจะมีเรื่องของไม้ป่าพวกไม้ประดู่ป่า แล้วก็พวกไม้แดงขึ้นมาในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะตรงตามแนวพระราชดำริของท่านนะครับ ที่บอกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
จากป่าเต็งรังจะกลายเป็นกลายเป็นป่าเบญจพรรณ ถ้าไม่เราไม่ไปบุกรุกไม่ไปรังแกป่านะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตามแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องของหลักการการปลูกป่าแบบไม่ต้องปลูกนะครับซึ่งทั้งหน่วยราชการแล้วก็ประชาชนราษฎรในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ช่วยกันดูแลรักษาป่าเอาไว้นะครับ ไม่ไปตัดไม้เพิ่ม ไม่ไปก่อประกายไฟต่างๆนะครับ ทำให้ผืนป่านะครับ เป็นตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านนะครับ ว่าสามารถที่จะปรับปรุงได้นะครับ
อืมค่ะ
กลับมาเป็นป่าเบญจพรรณนะครับ นอกจากนั้นในปัจจุบันเนี่ยทางโครงการนะครับ ก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาทดลองต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงดิน
ค่ะ
การพัฒนาเกี่ยวกับอาชีพนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของการส่งเสริมให้แก่เกษตรกรบริเวณรอบๆโครงการนะครับ
ค่ะ
นำวิธีการปรับปรุงดินนะครับ ต่างๆไปใช้นะครับ ซึ่งก็จะมีเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้นะครับ ภายในโครงการแล้วเอากลับไปปรับใช้ภายในบริเวณบ้านนะครับ บริเวณครัวเรือนของแปลงเกษตรกรเองนะครับ แล้วก็
อืม
ปัจจุบันก็มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายขยายผลของโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มแห่งนี้นะครับ ก็มีเกษตรกรด้วยกันอยู่หลายรายด้วยกันนะครับ แล้วก็ รวมกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ทำลักษณะของการปลูกพืชเป็นพืชอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็จะผลิตผักอินทรีย์ออกมาจำหน่ายสู่ท้องตลาดนะครับ ภายในจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งทางโครงการก็สนับสนุนให้เขามาขายบริเวณด้านหน้าโครงการนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็มีหน่วยงานราชการต่างๆ ร่วมมือกันนะครับนำผลผลิตของเขาไปจัดจำหน่ายนะครับ ในบริเวณต่างๆของจังหวัดราชบุรีนะครับ
อืมค่ะนี่ก็คือที่มานะคะของศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีก็เป็นการฟื้นฟูนะคะแล้วก็เป็นที่ดินที่เสื่อมโทรมนะคะเอามากลับให้พลิกฟื้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งรวมถึงได้มีการสอนถึงอาชีพต่างๆพัฒนาเกษตรกรต่างๆผอ.คะแล้วในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะเป็นช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะมีเกษตรกรที่เขาได้รับความเดือดร้อนบ้างไหมคะ
ในช่วงของการแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็จัดทำโครงการหลายๆโครงการเข้ามานะครับ ช่วยเกษตรกรนะครับ
อืม อืม
ส่วนหนึ่งเกษตรกรเหมือนกลุ่มขยายผลของเราที่ออกไปจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
ส่งผลผลิตไม่ได้ แล้วก็พยายามให้เขาจัดตลาดให้นะครับ
อืม
บริเวณด้านหน้าโครงการนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านนะครับ ก็บอกว่าให้มาขายตรงนั้น แต่ว่าให้มีมาตรการนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็ทางโรงพยาบาลโพธารามแบบนี้ก็จะ
ค่ะ
รับผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรต่างๆเหล่านี้เข้าไปใช้ภายในโรงครัวของโรงพยาบาลนะครับ เพื่อเป็นอาหารนะครับ ภายในโรงพยาบาลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
อืม อืมค่ะ
นอกจากนั้นเราก็จัดเป็นลักษณะคือเกษตรกรไม่สามารถมาหาเราได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เราก็จัดเป็นเจ้าหน้าที่ของเราออกไปแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ไปสอบถามปัญหาถึงแปลงนะครับ
อืม
ซักถามปัญหาถึงแปลงส่วนไหนที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยไปนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของตรงนั้นของเกษตรกรบริเวณใกล้ๆโครงการนะครับ
อืมเป็นการช่วยเหลือนะคะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในด้านของความเป็นอยู่รวมถึงประชาชนรอบๆบริเวณของทางศูนย์ศึกษานี้ด้วยนะคะทราบว่านอกจากมีการช่วยเหลือเกษตรกรต่างๆแล้วเนี่ยทางศูนย์ค่ะก็ยังมีการจัดโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบต่างๆภายในสภาวะการวิกฤตแบบนี้เช่นกันนะคะตอนนี้เห็นบอกว่ามีโครงการแจกชุดผักกินเองเพื่อลดเลี่ยงเสี่ยงโควิดตอนนี้เป็นซีซั่นสองแล้วข้อมูลเป็นยังไงบ้างอะคะผอ.คะ
ครับผมก็ในส่วนของโครงการนะครับ แจกชุดผัก ชุดปลูกผักกินเองลดเสี่ยงเลี่ยงโควิดนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นซีซั่นสองนะครับเราก็จริงๆแล้วเราทำซีซั่นหนึ่งก็เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เราเริ่มสตาร์ตตอนช่วงวันพืชมงคลนะครับปีที่แล้วนะครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับซึ่งเราทำปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการใช้วัสดุที่เรามีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดินผสมนะครับต่างๆนะครับซึ่งจะได้จากการผสมพวกปุ๋ยหมักแล้วก็มูลไส้เดือนซึ่งเราผลิตเองภายในโครงการนะครับอยู่แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
พวกเมล็ดพันธุ์ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บจากภายในโครงการนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อยอดนะครับก็
อืม ค่ะ
แจกจ่ายให้เกษตรกรนะครับโดยปีที่แล้วนะครับซีซั่นหนึ่งเนี่ยตอนแรกที่ตั้งเอาไว้ก็คือห้าร้อยชุดนะครับ
ค่ะ
ภายในหนึ่งสัปดาห์ครับก็จะมีคนเข้ามาติดต่อขอนะครับหมดนะครับในหนึ่งสัปดาห์ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มไปอีกสองร้อยห้าสิบชุดนะครับก็ได้ไปถึงสองสัปดาห์นะครับก็มีผู้สนใจเข้ามาติดต่อขอรับไปเพื่อที่จะไปเหมือนปลูกผักอยู่ข้างบ้านนะครับไม่ได้ออกไปไหนก็ทำปลูกผักทานเองนะครับปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม รับประทานเองอืม ค่ะ
ไม่มีพวกสารเคมีไม่มีสารตกค้างนะครับปลูกผักในกระถางไว้กินเองบริโภคเองนะครับจากปีที่แล้วปีนี้นะครับเราก็เลยมาจัดทำโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นซีซั่นสองนะครับ
อืม
ซึ่งเริ่มเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็
ค่ะ อืม
เป็นวันพืชมงคลเหมือนเดิมนะครับเราก็เริ่มแจกในส่วนของชุดผักตรงนี้นะครับซึ่งชุดผักนะครับก็จะประกอบไปด้วยดินผสมนะครับจำนวนหนึ่งถุงแล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์พืชนะครับให้ไปสามชนิดนะครับก็จะเป็นไม้หลักนะครับซึ่งเป็นไม้อายุยืนนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือกะเพราโหระพาหรือว่าพริกขี้หนูนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
หนึ่งชนิดแล้วก็อีกสองชนิดก็จะเป็นพวกไม้ที่อายุสั้นนิดนึงนะครับเป็นไม้กินใบนะครับซึ่งไปโรยบริเวณรอบๆกระถางเนี่ยก็สามารถที่จะบริโภคได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักคะน้ากวางตุ้งนะครับซึ่งเป็นไม้ใบอายุจะสั้นนิดนึงนะครับเหมือนผักบุ้งเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็บริโภคได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นจะเก็บบริโภคได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเข่งไม้ไผ่นะครับก็จะแจกไปให้เป็นภาชนะปลูกนะครับของสองเข่งภายในหนึ่งชุดนะครับตรงนี้
อืม ค่ะ
ก็เข่งเนี้ยเราได้จากกลุ่มเกษตรกรที่อยู่บริเวณรอบๆโครงการนี่แหละครับคืออาชีพเดิมเขาก็จะเป็นอาชีพการสานเข่งไม้ไผ่อยู่แล้วแล้วก็จะเป็นในเรื่องของส่งตลาดเกี่ยวกับเข่งบรรจุขนมจีนหรือว่าพวกผลไม้อะครับเป็นเข่งขนาดเล็กนะครับแล้วก็สนับสนุนตรงนี้มาก็คือเหมือนเราไปช่วยสนับสนุนเขาในช่วงของโควิดด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ไปรับของเขามาเพื่อที่จะมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แพ็คเป็นเป็นชุดปลูกผักนะครับ ตรงนี้
อืมค่ะ
นะครับ
เรียกได้ว่าพอรับชุดปลูกผักอันนี้ไป ผอ.คะมีทั้งดิน มีทั้งเข่งภาชนะที่ใส่สำหรับปลูกเนี่ย เรียกได้ว่ารับไปเนี่ยสามารถปลูกเป็นผักใช้บริโภคในครัวเรือนได้เลยค่ะ
ใช่ครับผม ก็อันนี้ที่เหมือนซีซั่นหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาหรือว่าซีซั่นสองที่เราเริ่มไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เราจะตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเราส่งไปรษณีย์อะครับเขาได้ไปแล้วเขาก็เข้ากลุ่มไลน์แล้วเขาก็จะบอกเราว่าเขาได้ปลูกผักไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ ใช่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนซีซั่นหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีบางท่านอยู่ในกลุ่มไลน์ก็มาไลฟ์ให้เราดูในกลุ่มนะครับ ว่าเนี่ยปลูกแล้วนะ
อืม
เป็นอย่างนี้ต้นโตขนาดไหน แล้วก็มีเก็บผักบุ้งมาผัดให้ดูภายในกลุ่มไลน์อะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นคลิปสั้นๆกัน
อืม
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนภายในกลุ่มไลน์อะครับ ครับผม
อืม แลกเปลี่ยน เอ่อ วิธีการปลูก แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ใหม่ๆ เรียกได้ว่าผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ ผอ.คะ
การตอบรับก็ค่อนข้างดีมากเลยครับเหมือน
อืม ดีมากเลย อือฮึ
ซีซั่นสองนะครับ ที่เราเริ่มไปเมื่อวันที่สิบพฤษภานะครับ
ค่ะ
โดยเดิมทีเดียวเนี่ยเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะทำห้าร้อยชุดนะครับ หนึ่งร้อยชุดต่อเดือน
ห้าเดือนค่ะ
นะครับก็จะแจกอยู่ห้าเดือนนะครับ
ค่ะ
แต่พอเราเปิดไปภายในระยะเวลาวันเดียวอะครับ
อืม
ขอเข้ามาทาง Facebook อะครับ
ค่ะ
ส่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชุด ภายในหนึ่งวัน
อืม ภายในหนึ่งวัน ใช้โควต้าหนึ่งเดือนหมดเลย ค่ะ
ใช่ร้อยกว่าชุดนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้เฉพาะหนึ่งร้อยยี่สิบชุดเนี่ยคือผ่านทางโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ทาง
ค่ะ
Facebook แต่ว่าที่เดินเข้ามาขอที่โครงการด้วยก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ชุดนะครับ
อืม
ใช้โควต้าสองเดือนเลยนะเนี่ย
<chuckles>
ภายในหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอะครับ
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งวัสดุของเรามีอยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม เรียกได้ว่าได้รับผลตอบรับอย่างดีนะคะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ให้ความสนใจในเรื่องราวของการปลูกพืช ในเรื่องราวของการที่ใช้พืชเนี่ยไว้บริโภคเองด้วย แบบนี้ยังคงมีแจกต่อไหมคะ ผอ.คะ
มีครับผม เราก็จะทำให้ครบ ห้า เดือนตามที่เราตั้งเป้าไว้อะครับ
อืม
นะครับ แล้วก็พอดีช่วงเนี้ย อ่า หลังจากที่เราส่งซีซั่นหนึ่งไปนะครับเมื่อพฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ประมาณผ่านไปสัก สองสาม วันนะครับ ก็มีทาง ซี เอส อาร์ ของจังหวัดราชบุรีอะครับ ทางโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับทางอำเภอโพธารามเข้ามาพูดคุยขอร่วมสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการทำชุดปลูกผัก
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะแจกเพิ่มอะครับ ก็
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็มีขยายเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งในเดือนนี้เดือน
มิถุนาค่ะ
มิถุนายนนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งที่ที่สามารถที่จะเข้าไปขอได้ก็คือทางแฟนเพจของโรงไฟฟ้าราชบุรีอะครับ
อืม เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย อยากจะทราบแล้วอะค่ะ ผอ.ว่าถ้าอยากจะได้ชุดปลูกผักอันเนี้ยไว้รับประทานเองเนี่ย จะต้องทำยังไง แล้วก็เข้าไปดูติดตามได้ที่ไหนอะคะ
แล้วผมก็เข้าทาง เพจของ Facebook นะครับ ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนะครับ เข้าดูในรายละเอียดตรงนั้นได้เลยนะครับ เราก็กติกาของเราก็คือกดติดตามกดแชร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งหลักฐานเข้ามาทางเพจ แล้วก็ทาง inbox นะครับ แล้วก็ลงชื่อที่อยู่ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องติดต่อกลับนะครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือกันและกันในช่วงเวลานี้ ผอ.คะ ในช่วงเวลาปกติเนี่ยทราบว่าที่ทางศูนย์เนี่ยได้มีการเปิดคล้ายๆกับเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ได้มีการพัฒนาอาชีพ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชต่างๆ ให้เกษตรกรด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็ทางศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนะครับ ก็
ค่ะ
ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านบอกว่าศูนย์ศึกษาต่างๆนะครับทั่วประเทศเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราทดลองเราก็จะเก็บรักษาไว้เพื่อที่จะเป็นแปลงให้เกษตรกรให้ประชาชนผู้สนใจทั่วไปนักเรียนนักศึกษานะครับ
อืม
เข้ามาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำการเกษตรในพื้นที่ดินเสื่อมโทรม
อืม ค่ะ
ของเขาชะงุ้มนะครับ ว่าว่าทำยังไงนะครับ ปลูกพืชยังไงนะครับ วิธีการปลูกพืช ซึ่งประชาชนทั่วไปหรือว่านักเรียนนักศึกษานะครับผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
walk in เข้ามาได้นะครับ กับโครงการของเรานะครับ ขับรถเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ได้เลยนะครับ เราจะมีฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหญ้าแฝก
อืม
นะครับ ฐานเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักผสมผสาน
ค่ะ
ปลูกพืชแบบใช้ภาชนะแบบง่ายๆ ภาชนะเหลือใช้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการทำฐานเกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักนะครับ
อืม
หรือว่าการผลิตมูลไส้เดือนดินนะครับ
อืม
ที่โครงการเขาชะงุ้มเรามีตัวไส้เดือนแจกนะครับ สำหรับการไปผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็มีวิทยากรสอนได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นลักษณะของแปลงสาธิตอะไรต่างๆ แล้วเราก็จะมี
ค่ะ อืม
พื้นที่สวยงามนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เป็น
อืม
จุดถ่ายรูปเช็คอินนะครับ
อืม
เราก็จะมีเทศกาลนะครับ เป็นเทศกาล
ค่ะ
ปัจจุบันก็จะในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ คือปลายปีนะครับ ต่อไปถึงปีใหม่ประมาณสิบวันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการดูทุ่งทานตะวันที่เขาชะงุ้มนะครับก็จะมีทานตะวันสวยๆไว้ให้บริการทุกท่านนะครับ
อืม ค่ะ
มาเช็คอินกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ ก็ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าเราก็จะจัดไว้เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ก็ไว้พักผ่อนนะครับ ท่านบอกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตก็คือมีทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งสถานที่ให้ความรู้
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็จะจัดเป็นรูปแบบแบบนี้ตลอดทั้งปีอะครับ
อืม ก็เรียกได้ว่าสามารถไปท่องเที่ยวเยี่ยมชมธรรมชาติ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะได้รับความรู้กลับมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังเปิดให้เข้าชมอยู่ไหมคะผอคะ
ช่วงนี้เปิดให้เข้าชมอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นหมู่คณะเนี่ยต้องทำหนังสือแจ้งมานิดนึงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ในพื้นที่ของสถานการณ์โควิดนะครับ ก็คือคณะไม่เกิน
ค่ะ
ห้าสิบ ท่านนะครับ
อืม รับคณะได้ไม่เกิน ห้าสิบ ท่านนะคะ ถ้าใครสนใจ
ใช่
ก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้
ครับ
อย่างตอนนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองแล้วล่ะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยกำลังมาแรงค่ะผอ.คะ ถ้าเผื่อมีน้องๆเนี่ยสนใจอยากที่จะลองเริ่ม ไม่ได้ปลูกเป็นในครัวเรือนแล้วล่ะ อยากลองปลูกเป็นอาชีพแล้วแหละแบบนี้ค่ะ ที่ทางศูนย์เนี่ยได้มีการให้คำแนะนำไหมคะ มีวิทยากรคอยช่วยเหลือ หรือว่าให้คำแนะนำแบบนี้ไหมคะ
แล้วผมก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อนะครับ แล้วก็ขอคำแนะนำเป็นจะมีวิทยากรอยู่ภายในโครงการนะครับสามารถแนะนำให้ได้นะครับ
อืม
ว่าจะปลูกยังไงดินเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ต้องปรับปรุงดินอย่างไร
อืม ค่ะ
นะครับ สำหรับการปลูกพืชนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางโครงการในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเกษตรกรไม่สามารถเดินเข้ามาที่โครงการได้นะครับ เราก็จัดเป็นศึกษาออนไลน์นะครับลดเสี่ยงเรื่องโควิดนะครับ
ค่ะ อืม
ทำเป็นช่อง YouTube นะครับ ของ
อืม
เขาชะงุ้ม Channel นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีสอนนะครับ
ค่ะ
เป็นบทเรียนออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ๋ย การทำปุ๋ยหมักนะครับ
อืม
การทำน้ำหมัก การดูแลพืช การตัดเพาะชำต้นไม้ชนิดต่างๆนะครับ การตอนหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็แนะนำอาชีพนะครับ
อืม
ก็ปัจจุบันตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับ ก็ครบหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเรื่องนะครับ สามารถเข้าไปเปิดดูตรงนั้นก่อนได้นะครับถ้าถ้าเดินทางมันไม่สะดวกอะครับ
ค่ะอืม อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างจะครบวงจรนะคะ ผอ.มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถ้ามีความสนใจในเรื่องของธรรมชาติ ต้องการที่จะศึกษาธรรมชาติ ต้องการการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ใน YouTube Channel ของทางศูนย์นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลได้ทาง Facebook ขออนุญาตผอ.ช่วยแจ้งทาง Facebook อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใน Facebook อะไรได้บ้างอะคะ
Facebook ของโครงการนะครับ ชื่อเป็นศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มเลยนะครับ
อืม ตรงตัวเลยนะคะ
ครับผม ตรงตัวเลยครับ
อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูบ้างแล้วนะคะ ใน Facebook ของทางศูนย์ค่ะ ผอ.คะ มีเรื่องราวหลากหลายที่น่าสนใจนะคะ ให้ติดตามมากมายเลยทีเดียวใน Facebook นะคะ รวมถึงคนที่อยากจะได้ชุดผักแจกเอาไว้รับประทานเองนะคะ เพื่อเป็นการลดเลี่ยงเสี่ยงโควิด ในโครงการซีซั่นสองนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปขอ รับได้ที่ Facebook เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ นอกจากจะมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้แล้วเนี่ย ก็ยังได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในการดำรงชีวิตอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ผอ.อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
ครับผมก็ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่ระบาดอยู่ช่วงนี้นะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลตัวเองนะครับถ้าตัวเองไม่ดูแลตัวเองคนอื่นก็ดูแลให้ไม่ได้นะครับก็ช่วยกันดูแลตัวเองนะครับแล้วก็มีอะไรสามารถที่จะศึกษาได้นะครับก็ฝากศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มเอาไว้ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรสามารถที่จะโทรสอบถามได้นะครับหรือว่าเข้าไปสอบถามใน
อืม
Facebook อะไรได้นะครับก็ขออนุญาตครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณอนุรักษ์บัวคลี่คลาย ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ร่วมมาพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ผอ.ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย